สวัสดีครับบ่าวไลคือเก่าครับมื้อนี้สิพาขึ้นไปเที่ยวเทิงภูลังกาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพา พี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงภูลังกามารอบที่สามแล้วพี่น้องมารอบแรกนี่ขึ้นบ่ได้ ขึ้นได้แต่ว่าขึ้นบ่ฮอดเนาะตอนนั้นคนมันหลายมื้อนี้คือหวังว่าคือสิ นักท่องเที่ยวคือสิบ่หลายเนาะบ่าวไลสิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ข้างบน ติดตามไปครับพี่น้อง ขึ้นไปข้างบนเลย
บ่ขึ้นนะครับ
ฟ้าวสิไปทางพุ่นย่านนั่นก่อน โอ้เพิ่นสร้างพญานาคเพิ่นน่ะ เพิ่นสร้างปู่พญานาคเพิ่นน่ะ เพิ่นสร้างพญานาคเพิ่น โอ้เพิ่นกำลังสร้าง
เดี๋ยวลูกสิมาใหม่ปู่
เพิ่นกำลังสร้างองค์ปู่
เดี๋ยวสิมาใหม่
ขอแวบๆ ก็สิเป็นพญานาคเพิ่นเฮ็ดพญานาค หลวงปู่ที่ทางเส้นนี้แล้วเพิ่นเขาเจ้าพาขึ้นได้กี่
เดี๋ยวนาเดี๋ยวมาใหม่ ธรรมชาติงามอีหลีเนาะธรรมชาติมันงามอีหลีเด้
แม่น เบิ่งก็คักเนาะเบิ่งบ่คักบ่ฮู้ว่ามันงาม มันชุ่มชื่นดีอยู่เด้อบัดนี้ เพราะมันอากาศมันก็ชุ่มชื่น
ไม่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงมาได้ค่ะ ขอเบอร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นโทรหา
ก่อนเด้อนับก่อนเด้อย่างเลยค่ะ
หน้ากล้องเลย เออ
ระยะทางมาสูง
ก็ใส่ไม่ได้
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูภาพถ่ายที่ระลึกกันนะครับ
อันนี้คือเขตห้ามเข้าไปเหรอ มื้อนี้สิฮอดเด้อมื้อนี้เด้อ
ฮอดแล้วนะขอพูดแล้ว
มื้อนี้ค่อยๆ
คือ 3 โมง 15 นะ ขึ้นไปลองมึง 3 โมง 15
มีทั้งผู้เฒ่ามีทั้งเด็กน้อย
ขอเจ้าที่เจ้าทาน ขอเจ้าป่าเจ้าเขา
เอ้ย ขอพรปู่
ขอพรปู่
เด้อค่ะเด้อ ให้เฮาสุขภาพแข็งแรง ขึ้นถึงเพิ่น เดินตัวเบา ขอเพิ่นละค่ะ
ไหวไหม อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวลิ้นออก กำลังบ่ทันได้ขึ้นบันไดแรกอยู่
ทำไมอยู่ เจ้าขอสีดมอ่ะ
แม่ค่ะ
เออ สร้างเฮา
มื้อแลงจัง 2 ทุ่มค่อยเมือเนาะ
บ้าหาเว้า เขาสินอนเว้นนี่
อย่าว่าเด้อ เขาชินจูกูเดี๋ยวก็ไปมาแล้วเด้อผู้นี้น่ะ พักมานี่อีกเด้อ
เห็นแล้วที่ว่าเขาลงเฟซ
ระวัง
มันได้อรรถรสมันบ่เนี่ย
อย่างระวังนะ เห็นไหมเพื่อน
ถ้าใครเหนื่อยให้บอกนะคะ จะพาหยุดพักก่อน เอาสิค่อยๆ ไป เฮาจะฮอดเพิ่น
ผมยังไม่เหนื่อย
อ๋อ ใกล้เริ่มสิเมื่อยหั่นนะค่ะ กันเลยมา
แต่หนุ่มโสดเขาบ่เมื่อยเด้อ
ผู้สาวเจ้าบ่มาน้อยแล้วเนาะ ผู้สาวเจ้ามานี่
เรามานี่ได้จูงแขนกันเลย
ใกล้ชิดก็เก่าได้
เออ ไอ้เรียกว่าแต่งงานก็ดี เออ ดี
เจ้าน่ะขี้ให้ ผู้สาวบอกพาไปน้ำตกของพาไปไหนเจ้าก็บ่พา
นี่ตอนที่เฮาขึ้น
นี่ได้ดึงเสื้อคู่ด่า
โอ้ ค่อยไปค่อยไป
แล้วปั๊บเขาก็ไปโตนน้ำมัน ครับ มีปิงวะ อย่ามาว่าหลาย ผมว่าไป เขาว่ามีอยู่
บ่มีค่ะ
เงินก็บ่มีความหมาย คันบ่มียาดมคือโธ่ เงินเต็มเป๋าก็บ่มีความหมายเด้อ
ก็บ่มาเที่ยว
คันบ่เอายาดมมานำ
มาเที่ยวแล้วมันได้อรรถรสเด้อนี่
ดารายังไม่มี มี นี่แหละกำลังขึ้น กินข้าวนี่แหละดารา
เออ ดาราก็สองขาเหมือนกันกับเรา
เฮานี่ล่ะสิเป็นดารามื้อนี้
นี่ล่ะดารา เบิ่งเอา
บ่เห็นบ่พุ่นน่ะ กล้องจับอยู่สองกล้องพุ่นน่ะ
ออกยูทูบได้ เฮาก็ออก
เป็นประตูเต่านะคะ
อ่ะ ประตูเต่า
เขาจะได้เบิด
ตรงนี้ประตูเต่านะจ๊ะ
ประตูเต่าว่าซั่นว่า ใครไม่มาจะเสียใจ
ประตูเต่า
ไปอีกค่ะ
อันนี้ไปยืนข้างหน้ากับ
จิ้มตัวข้างล่างเลยนะครับเด้อ
จ้า เอาอัดวิดีโอบ่นี่
อัดวิดีโอพร้อมแล้วก็จิ้มนี่ จิ้มข้างล่างได้เลย
ค่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ ลองเบิ่งดูค่ะ เบิ่งก่อนค่ะ บ่งามถ่ายใหม่
บ่ครับ เพราะว่าผมถ่าย อ่ะ เดินต่อ
เลยด้วยกันนี่แหละ
ผมจะมีเสียมาเปลี่ยนอีกเด้อ
เปลี่ยนอีก
บ่ ตัวบ่ต้องเปลี่ยนตอนนี้ ต้องไปเปลี่ยนข้างใต้
แก้เสื้อย่างเลย
เสื้อรถข้างใต้เขามีขาย
นี่แหละเขาว่าไอ้ลดไขมันนะ
ถอดเสื้อย่างเลยบ่
โอ้ยเนาะ โอ้
เมื่อกี้เฮาแค่วอร์ม ตอนนี้เรา
จุดแรกเข้ากันดีวะ จุดแรกเขาได้จุดนึงเหรอวะนี่
นี่จุดเริ่มต้น ว่าหันนี้
อนุบาล
เอาให้นักท่องเที่ยว เอาบ่ เอาว่ามันสิถ่ายนักท่องเที่ยว
ถ่ายออกใกล้
1,200 เมตร โล 200 เมตร
กิโลกว่าตัวนี้
โลกว่า
กิโลแมวค่ะ กิโลแมว
อันนี้จุดเริ่มต้น
กิโลแมวนี่เป็นตาย่านนี่ยังเนี่ย
กิโลเล่านี่บ่ไหว
กิโลแมวน่ะเป็นตาย่าน ตัวบ่ฮู้จักว่า
เออ กิโลแมวคือหยัง
ผู้ลงผู้เนาะ
ร้านนี่หน้าใครเนี่ย
10 โลแมวกับ 10 โลไทยมันคือกัน
เพราะว่าพาเราหายเมื่อยเขาค่อยย่างต่อ
10 ไปคูณ
ลูกสาวผม
เอ้ย
มากหมด
ว่ามีบันไดจ้ากัน มารอบนั้น
รอบนั้นมาอยู่เหรอ
ครับ รอบนี้เพิ่นเฮ็ดบันไดอย่างดีแล้วพี่น้อง ทางขึ้นถ้ำนาคานะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ก็สิมีคน มีนักท่องเที่ยวมา ครับ มีหลายเติบอยู่ ครับ บ่หลายปานใดพี่น้อง ขึ้นนี่ ขึ้นถ้ำนาคานี่ต้องใช้เวลาครับ เพิ่นบ่ให้เร่งรีบ ค่อยๆ ขึ้นไป เมื่อยไปก็พักไปนำทาง สีปูสีหญ้าระบบนะ
ประเภทนอนไล่แซ่บคนมุ่งน่ะมันแกงน่ะ นอนไล่
ชันแล้วฮะ ผู้ใดคือเก่งเหรอวะลูกผู้ใดวะ
ยางเร็วเลยเนาะยางเร็วเมื่อยเลย ยางเร็วเก่าขาบวก
ยังบ่วีดตอนนั้นมันรถติดคนติด
พ่อปวดแล้ว
ไป เดินทางต่อ รถคันข้างหลังขึ้นมาแล้ว
เราไปติดขบวนข้างบน
จุดนี้12
ยังอีกแล้วฮะยังอีกแล้วฮะ
ยังอีก18จุด
ฮะ
18
มี12จุดเหรอ
12 จุดค่ะ
อันนี้มัน ลื่นเนาะ
คล้ายๆว่าเปลี่ยนทาง
ทางเก่านั่นแหละ
แต่ขึ้นมันช้าแต่ว่ามันปลอดภัยตอนลงเลย
ไม่ไหวบอกไหว
เหือเนาะแล้วคนอ้วนคุณ
จะถึงแล้ว
ไอ้ safety บ่ safety คาดบ่ มันก็ล็อกไว้นะ
เดี๋ยวเข้ามาลงทางนี้เลยค่ะเด้อ
เอาลบเข้าไปท่าน ลบข้าง
แต่ตอนมันอยู่ในขึ้นมัน
เมื่อยไหม อันนี้เมื่อยไหม
ธรรมดา
สู้ สู้ไหม
ยกมือ ยกมือสองนิ้วสองนิ้ว
สบาย
แฟนค่ะ
ไปไป นั่งถ่ายหมูก่อน
กาเต้า